สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับประวัติวีรชน นากิโตะ โคเมดะ The Ultimate Lucky ความจริงแล้ววันนี้วีรชนของเราคือ The Count of Monte Cristo หรือที่เรารู้จักกันในนาม Edmond dantes ประวัติของ Edmond dantes เขาใช้ชีวิตเป็นลูกเรือในบริษัทมาเซ Edmond ถูกพรากจากคนรักของเขาเมอร์ซิเดสและถูกคุมขังในคุกชาโตตีฟอันชั่วร้ายเนื่องจากข้อกล่าวหาอันไม่จริงที่เกิดจากการสมคบคิดอย่างไร้ยางอาย อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สิ้นหวัง เพราะจิตใจที่เป็นดั่งเหล็กกล้า และในระหว่างที่เขาถูกคุมขัง เขาได้พบกับบาทหลวงแอบบี้ฟาเรีย ที่ถูกคุมขังในทำนองเดียวกัน ซึ่งนำทางและสั่งสอน Edmond หลังจากหนีออกจากคุก Edmond dantes ก็ได้ไปเอาสมบัติที่เกาะมอนเตคริสโตและได้เปลี่ยนชื่อของเขาเป็น Count of Monte Cristo โดยได้รับรู้ว่าความรักและความเสน่หาที่เขามีต่อเมอร์ซิเดสได้ถูกเหยียบย่ำและแย่งชิงไปจากเขาแล้ว และเขาได้เริ่มแผนการการแก้แค้นที่เป็นดั่งโศกนาฏกรรมในขณะที่เขาปกปิดตัวตน เขาเดินทางไปปารีสและได้ลากคอบุคคลที่หลอกลวงเขาเป็นคนแรก ตอนนี้ขุนนางมากมายของฝรั่งเศสได้ทรมานดั่งตกนรก ในตอนสุดท้ายของการเดินทาง เขาได้เปลี่ยนใจด้วยความเจ็บปวดและความโศกเศร้า และหนีไปพร้อมกับเฮดี้ผู้เป็นที่รักซึ่งเป็นเจ้าหญิงชาวแอลเบเนียที่ถูกขายเป็นทาสโดยขุนนางเฟอร์นันเดอมอร์เซิร์ฟเดิมชื่อมอนเดโกซึ่งเป็นสหายเพื่อนสนิทและเป็นผู้หักหลังต่อ Edmond ก่อนที่เขาจะได้กลายเป็นเคานต์แห่งมอนเตคริสโต วิถีชีวิตที่ยึดมั่นกับการแก้แค้นโศกนาฏกรรมการแก้แค้นที่ปกปิดตัวตนของเขา ความรักและความเสน่หาที่มีต่อคู่รักของเขาเมอร์ซิเดส ซึ่งถูกเหยียบย่ำและแย่งชิงไป และการเดินทางที่ส่งผลทำให้เขาต้องเปลี่ยนไปเนื่องจากความปวดร้าวและความเสียใจล้วนได้รับเสียงปรบมือจากผู้คนไม่เพียงแต่จากฝรั่งเศสแต่จากทั่วทุกมุมโลก และจดจำเขาว่าเป็นผู้ล้างแค้นที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก รูปลักษณ์ของ Edmond dantes Edmond เป็นผู้ชายที่มีส่วนสูง 185 เซนและมีน้ำหนัก 75 กิโล เขานั้นมีผมสีขาวใส่สูทสีทึบ พร้อมกับออร่าสีดำรอบตัวเขา เนคไทสีแดงสดที่เหมือนกับดวงตา และอาจเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพันของเขา ถุงมือสีขาว และหมวกเป็นเอกลักษณ์ของเขา ก่อนที่เขาจะมาเป็นอเวนเจอร์ เขานั้นเคยมีผมสีน้ำตาลมาก่อน และในชุดของ Count of Monte Cristo เขาใส่ชุดของขุนนาง ใส่ผ้าคลุมและไว้ผมยาว นิสัยของ Edmond dantes ในบุคลิกของ Count of Monte Cristo ราชาแห่งถ้ำ ตัวข้าคือราชาแห่งถ้ำ ไม่รู้จักความรัก ไม่รู้จักความเห็นอกเห็นใจ เจตจำนงดั่งเปลวไฟแห่งความแค้นที่ลุกโชนด้วยความแค้น และการแก้แค้นเท่านั้น ไม่มีอะไรนอกจากผู้ทวงแค้นซึ่งพิโรธจนเขาได้ทำให้ทุกอย่างเผาไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน เฮดี้ผู้เป็นที่รักของข้าไม่ได้อยู่ณจุดใดในโลกนี้ ดังนั้นร่างกายนี้จะยังคงเป็นดั่งกรรมตามเงาตราบชั่วนิรันดร์ ในบุคลิกของอเวนเจอร์ แม้ว่าเขาจะชื่อ Edmond Dantes แต่อเวนเจอร์คนนี้กลับรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนเดิม ในตอนท้ายของการแก้แค้นที่เป็นดั่งโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าในปารีส บุคลิกของเคานต์แห่งมอนเตคริสโตที่ทรงพลังด้วยความพยาบาทของเขาได้แสดงออกในฐานะเซอร์แวนต์และยังคงทำหน้าที่เป็นภาพพจน์ของกรรมตามสนอง ดังนั้นเขาจึงอ้างว่าในกรณีนี้ฉันไม่ใช่ Edmond ดังนั้นเขาจะไม่มีทางกล่าวว่าตัวเองคือ Edmond dantes บทกลอนของเขาคือ Wait and Hope ในภาษาฝรั่งเศส Attendez Espérez ซึ่งเป็นข้อความอ้างอิงโดยตรงจากตอนจบของ The Count of Monte Cristo ในจดหมายอำลาถึงเพื่อนของเขา แม็กซิมิเลียน มอเรล ชื่อเดียวของข้าก็เพียงพอที่ทำให้ดวงใจของเจ้านั้นประสบกับความกลัว แต่ข้าคงไม่จำเป็นต้องกล่าวใช่ไหมว่ามันคืออะไร เจ้าคงเดาได้แล้วใช่ไหม หรือมากกว่านั้นเจ้าจำได้ เพราะแม้ข้าจะเศร้าโศกและทรมานนับหลายปี แต่ความปิติของการแก้แค้นมันทำให้ใบหน้าของข้ากลับไปดูอ่อนเยาว์อีกครั้ง คำพูดของ Count of Monte Cristo ถึงเฟอร์นันด์ เดอ มอร์เชฟ ผู้ล้างแค้นโชคชะตาและความเป็นจริง อเวนเจอร์มักเกลียดชังความไร้เหตุผล และความอาฆาตพยาบาทที่มีอยู่ทั่วโลก เมื่อมองแวบแรกก็รู้ได้ว่าความเกลียดชังของเขาจะฉายไปทั่วโลกยกเว้นกับตัวเขาเอง แต่ Edmond ไม่เคยเป็นปีศาจที่เกลียดชังผู้บริสุทธิ์ เขาเกลียดชังและยังคงปฏิเสธความเป็นจริง ที่ยังคงต้องอยู่ต่อไปในขณะที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและความผิดศีลธรรม อเวนเจอร์นิยามตัวเองว่าเป็นปีศาจแห่งการล้างแค้นชั่วนิรันดร์ เขาเต็มไปด้วยความดุร้ายและความรุนแรง ทำร้ายทุกคนที่เข้ามาใกล้เขา แต่สำหรับมาสเตอร์ผู้ต่อสู้เพื่อกอบกู้ประวัติศาสตร์ของมนุษย์จากความล่มสลาย อเวนเจอร์มีสองรูปแบบให้เลือก กล่าวคือ ร่างที่เป็นตัวเขาเองที่ล้อเลียนความเป็นจริงและชะตากรรมที่เลวร้าย Edmond dantes เป็นตัวแทนของตัวตนปัจจุบันของเขา หรือรูปแบบในฐานะบุคคลที่ใกล้ชิดกับสิ่งที่เขาเคยเป็นมาก่อน Count of Monte Cristo เป็นตัวตนที่เป็นรูปธรรมแห่งความเกลียดชัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรูปแบบหลัง ไม่นานนักอเวนเจอร์จะจดจำประวัติของมาสเตอร์ที่ยังคงดิ้นรนต่อสู้ และทำให้เขานึกถึงเฮดี้ เจ้าหญิงแห่งดินแดนที่ล่มสลาย หรือแอบบี้ฟาเรีย ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์เขา พวกเขาไม่ใช่แอบบี้ พวกเขาไม่ใช่เฮดี้ แน่นอนว่าอเวนเจอร์ในรูปแบบนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนของตัวตนปัจจุบันของเขา มาสเตอร์ที่ได้ร่วมเดินทางกับเขาเป็นเพียงบุคคลหนึ่งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเขา ทั้งที่คนอื่นไม่ควรอยู่ที่นี่ หากเป็นอย่างนั้น ความรู้สึกที่อบอุ่นก็เป็นสิ่งเดียวที่ต้องมีในอดีต ไม่ใช่ที่นี่ในปัจจุบัน ความสามารถของ Edmond dantes อเวนเจอร์โจมตีด้วยการฉายพลังเวทมนต์ของเขาด้วยความเกลียดชังผ่านโฮกุ มอนเตคริสโต มิสโตโรจี ภาพความแค้นสีดำที่เกิดขึ้น สร้างความเสียหายแก่ศัตรูของเขา โดยพื้นฐานแล้วมันคือระบบพิษ ซึ่งจะสร้างความเสียหายโดยตรง นอกเหนือไปจากความเสียหายถาวรและสถานะผิดปกติ ดันเต้มีความเชื่อมโยงกับความฝันของริสึกะเป็นพิเศษ ซึ่งช่วยให้เขาปกป้องริสึกะจากความแค้นนับไม่ถ้วน และศัตรูของเขาได้ตลอดการต่อสู้แกรนด์ออเดอร์ ทักษะเฉพาะคลาส 1. อเวนเจอร์ผู้ทวงแค้นระดับ A สถานะของการเป็นผู้ทวงแค้นที่รวบรวมความเกลียดชังและความขุ่นเคืองของผู้คนมาสู่ตน ถึงจะเป็นเรื่องง่ายที่มีความเกลียดชังจากสิ่งรอบตัวพุ่งเข้ามาหาตน แต่อารมณ์ด้านลบที่ส่งตรงไปยังอเวนเจอร์จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นพลังของพวกเขาโดยอัตโนมัติ Oblivion Correction แก้ไขการลืมเลือน ระดับ B แม้ว่าผู้ที่มีชีวิตนั้นจะเลือนหายไปอย่างสมบูรณ์ แต่อเวนเจอร์จะไม่เคยลืม การโจมตีของอเวนเจอร์ซึ่งเป็นการโจมตีจากความทรงจำที่เกินขอบเขตของผู้คน จะทำให้เอฟเฟกต์การโจมตี critical ของพวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้น Self Restoration Magic Energy การฟื้นฟูตนเองรูปแบบพลังเวทระดับ D พลังเวทมนต์ของบุคคลเพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้จบจนกว่าการแก้แค้นของพวกเขาจะสำเร็จ ทักษะเฉพาะตัว 1. Determination of Steel ความตั้งใจของเหล็กกล้าระดับ EX เจตจำนงและจิตใจดั่งเหล็กกล้าของชายผู้เดินบนเส้นทางแห่งการแก้แค้นตลอดชีวิตของเขา หลังจากแหกคุกชัตเทิลตีฟซึ่งกล่าวขานกันว่าเป็นนรกบนดิน กลายเป็นทักษะการปิดกั้นความรู้สึกเจ็บปวดของเขาอย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้เกิดผลกระทบต่างๆ เช่น การได้มาซึ่งจิตใจและร่างกายที่เหนือมนุษย์ ที่สามารถทนต่อการกระทำที่มีความเร็วสูงมาก เป็นทักษะผสมที่มีเอฟเฟกต์ของสกิล Valor และสกิล Calm and Collected ที่รวมกันเป็นรากฐานของสกิลนี้ 2. Golden Rule กฎแห่งทองคำระดับ A เคานต์แห่งมอนเตคริสโตได้รับความมั่งคั่งและอำนาจทางการเงินอันเป็นนิรันดร์โดยได้มาจากสมบัติที่ซ่อนอยู่ที่ถูกบอกโดยแอบบี้ฟาเรีย ดังนั้นเงินจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา 3. Wisdom of Crisis สติปัญญาแห่งความโกลาหล ระดับ A ความสามารถในการเรียกโชคมาก่อน สถานการณ์วิกฤต ปัญญาที่เกิดจากความรู้มากมายที่เขาได้รับจากแอบบี้ฟาเรีย และสติปัญญาตามธรรมชาติของเขาเอง การรวมสิ่งนั้นเข้ากับคุณสมบัติพิเศษของคลาสพิเศษของเขาทำให้เขาสามารถใช้ทักษะการสร้างไอเทม ซึ่งโดยหลักแล้วเป็นทักษะคลาสของ caster ที่ระดับ B สมบัติวีรชนของ Edmond dantes 1. Monte Cristo Mythology The King of the Cavern ตำนานของมอนเตคริสโต ราชาแห่งถ้ำ ประเภทต่อต้านบุคคลระดับ C เป็นวิถีชีวิตของ Edmond dantes ซึ่งทำหน้าที่เป็นอวตารแห่งการแก้แค้น หลอมรวมเป็นสมบัติวีรชนผ่านการสำแดงตนเป็นผู้ล้างแค้น เนื่องจากเขาไม่เข้ากับคลาสอื่นใด ร่างกายของเขาจึงแสดงออกมาในฐานะของอเวนเจอร์ จึงถูกเปลี่ยนแปลงเป็นสมบัติวีรชน สมบัติวีรชนนี้ช่วยให้เขาช่วยการโจมตีของเขาใช้พลังเวทมนต์เหมือนเปลวไฟพิษ ร่างกายของเขามีภูมิคุ้มกันต่อพิษและผลกระทบทางจิตใจทุกประเภท นอกจากนี้ยังช่วยให้เขาปกปิดพารามิเตอร์และคลาสของเขา โดยแสดงข้อมูลเท็จให้ผู้อื่นทราบ 2. Enfer Château Thief การเผาไหม้อันสว่างไสว ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ A
我が行くは恩衆の彼方。アンフェル・シャトーティフ。
จิตใจอันเป็นดั่งเหล็กกล้าของ Edmond dantes ซึ่งได้รับการฝึกฝนขณะถูกคุมขังอยู่ในคุกชาโตตีฟและหลอมรวมเป็นสมบัติวีรชน ไม่แม้แต่จะเอ่ยถึงร่างกายของเขา อเวนเจอร์ก็สามารถหลบหนีจากเรือนจำที่เป็นนามธรรม เช่น เวลาและพื้นที่ได้ ด้วยความเร็วที่สูงมาก เขายังสามารถบังคับสะท้อนให้เห็นสิ่งนั้นบนร่างกายของเขา และรับรู้ถึงการกระทำที่เร็วมากเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้เหมือนบางสิ่งที่ดูเหมือนการหยุดเวลาถูกใช้ และสมบัติวีรชนอย่างสุดท้าย Attendre Espérer รอคอยและความหวัง ประเภทต่อต้านบุคคลระดับ B เป็นการฟื้นคืนชีพอย่างน่าเหลือเชื่อของสมบัติวีรชนของ Edmond dantes ไม่เพียงแต่เขาจะพาตัวเองหรือพันธมิตรกลับมาจากความตายเท่านั้น แต่ยังฟื้นคืนชีพด้วยอันดับชั่วคราวในทุกพารามิเตอร์ สายธารแห่งความหวังอันเจิดจ้าในความมืดมิดของผู้คนที่ตกสู่ความโหดร้าย สิ้นหวังและเสียใจ ความรู้ของมนุษย์ทั้งหมดสามารถรวมกันได้เป็นสามคำนี้ รอคอยและความหวัง Edmond dantes นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเกม Fate เนื่องจากอาจารย์คนที่วาด Edmond dantes นั้นคนเดียวกับที่วาดซีรีส์ดันการอนปะ และดันเต้ยังได้รับ inspiration ไม่เรียกว่ารับ inspiration หรอกเหมือนเลยกับตัวละครที่ชื่อว่านากิโตะโคมาเอดะซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในดันการอนปะ